โอ้พี่น้องเอ้ย ขั้นใด ขั้นทำอิด <laughs> โดยกับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะ มาพบมาพ้อกับสาวแหลมน้อยอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้สาวแหลมน้อยก็ออกมาทางเฮือนแม่จอยกับบ่าวฟามีแล้วก็น้องลาตีเนาะเมื่อวานนี้นะบ่ได้มาพี่น้องเอ้ยมีเวียกในทางอื่นเนาะก็เลยบ่ได้มา มื้อนี้ก็มาทางเฮือนแม่จอยมาเฮ็ดเวียกซอยลาว กับแม่เที่ยวนี่เนาะ สิพากันมา อันเฮ็ดคันไดเฮือนขึ้นซอยลาวเลย <laughs> พี่น้องสิหาดินบล็อกมาห้องห้องพอได้เหยียบขึ้นก่อนพี่น้อง ซ้ำซานเพิ่นได้เฮ็ดเนาะซ้ำซาเพิ่น มีงบเฮ็ดคันไดเพิ่นเนาะมาเฮ็ดซอยลาวพอได้ย่างขึ้นนะพี่น้องแล้วก็ เราก็ยังอนามัยเฮือนเสร็จบาน ประตูพี่น้องเราก็ได้ เอาน้ำจุ่มมันมาดแล้วก็เสร็จเนาะเพอมันบ่มีขี้ฝุ่นให้มันงามขึ้นแน่เบิ่งก็งามกว่าเก่าพี่น้องเอ้ยเราเสร็จเลย ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกันเลยมื้อนี้ก็ได้ โอ้แม่จอยเพิ่นก็เสร็จบานประตูโอ้ไอเที่ยวก็ห้องอยู่ กวาดดินทรายออก จากนี้ เฮ็ดบนคันไดขึ้นวางนี่พี่น้อง ป้าตัวไอเที่ยวคือปีนขึ้นปีนลงแท้ สบายดีล่ะ ไอเที่ยวสบายดีลูก ยุงชุกๆนี่ <laughs> หนาวบ่จะว่าใส่กันแท้
ตก
โอ้โหเห็นตกได้ตกได้ตกได้
โอ้ย
จัดไปนั่นแท้ป้าโหทางไม่จอยแล้ว คัดบานประตูพี่น้องเอ้ยเลื่อมมองๆบัดนี้พู ตูสบายดีแม่
โอ้ยสบายดี
โดยป้าโห
อันเช็ดขี้ปูนติดลูกติดวงกบมัน
โดย งามเลยเด้บัดนี้
โอ้
พูดเพิ่นก็เว้านำ
โอ้ยภาษายังได้ลูก
งามเลยพี่น้องกันเสร็จออกทางเทิง ขอบมันเนาะ
โอ้ย ยัง
เสร็จแล้วเบิดระบทางนั้นจ้ะยัง
ยัง
กำลังเริ่มเสร็จอยู่บานประตูใหญ่พี่น้องเอ้ยนี่คันบ่เสร็จมันก็เป็นแนวนี้เลยเนาะแม่จอยเนาะหั่นเด้
โดยค่ะ
มันก็เป็นคาดกันขี้ปูนหั่นแหละพี่น้องหั่นเด้ เด้อลูกเฮายัง เป็นขี้ปูนคราบขาวๆพี่น้องคันเราเสร็จออกแล้วมันก็ เป็นสีแดงๆไหม้บัดนี้
ตัวเครื่องมันเจ็บบ่ได้นี่
มันต้องได้หาแนวง้อยขึ้นอีก เขาเสร็จแต่ข้างนอกเนาะ เดี๋ยวพี่น้องข้างในก็ หลังจากพักกันล่างมื้อนั้นเลยก็ ล้างแล้วก็ได้ซับนี้แหละพี่น้องเอ้ย ล้างแล้วก็ว่าดังแท้ลูก คันบ่เสร็จมันก็หมอบกี่ฝุ่นแล้วนี่แหละพี่น้อง แม่จ่อยแล้วก็เสร็จ แล้วก็สิเสร็จซอยลาวพี่น้องเอ้ย แล้วสิพากันเฮ็ดดันทางขึ้นขั้นใดก่อน พอได้ไต่ขึ้นพอได้เหยียบขึ้นพี่น้องพอได้ย่างขึ้น มันมีปูนคราบปูนในขอบบานวงกบนะพี่น้องแล้วก็เสร็จอนามัยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้หลังจากล้างแล้วก็บ่มีขี้ฝุ่นบันไดพี่น้องก็มีคราบไข่แต่กี้ไปเลย ตั้งแต่เขายามฝนบ่ทันมุงมันเกิดไข่เกิด อันนี้พี่น้องเอ้ยเกิดไข่เกิดเท่าเนาะฝั่งลาวเอิ้น แต่เล็บน้อยมากับพร้อมกับน้องละตีบ่าวพามีมาก่อน ไปเศร้าพุ่นพี่น้อง อย่าห้องอย่าห้อง ห้องที่ยังแท้อุ้ย อย่าไปใกล้ได้ถ้าจอยตกใจได้ฮะ ออกไม้ไว้
ตกทับคนน้อยนี่เจ็บน้ำกัน
<laughs> ตกทับคนน้อยได้
เจ็บน้ำกันได้พะมี่เอ้ยอย่ามาซูนตั้งเลย
เสร็จออกเลยพี่น้อง
โง่ยตุ้มลงได้
<laughs> หาสมัครเลยบัดนี้
โอ้ยสิไปหาคันไดมาใช้เนาะ
มันบ่ถึงเนาะ
คันไดโยมนะ
คันใดตัวมันพับได้หรือบ่ จะไต่ขึ้นหายืมแถวนี้บ่มีบ่เนาะ
อยู่เฮือนแม่เฒ่าหันมีอยู่แต่ว่าสิเอาเข้ามาอยู่ที่ใด
มันยาวเถอะบ่ อย่าเฮ็ดลูกอย่าเฮ็ดอย่าอัดอย่าอัดอย่าอัด
นอกจากจ้างล้อเขา
บ่อัดเด้อบ่อัด บ่อัด
ได้เงินจังหาจ้างล้อเขามาใส่ เอาออกมาให้
ให้เขา
คือว่าปรากฏว่าเห็นอยู่
อยู่เพื่อนแล้วนะ
แม่
ได้คันใดแล้วยังว่าเอามาอันง้อยขึ้น สเล็บน้อยก็สิไปขุดกันวอนสิ เฮ็ดทางขึ้นก่อนพี่น้องเอ้ยมันโนนอยู่ทางนั้นเลยเวลาเฮากองอิฐบล็อกแล้วมันสิเสลียงมันสิขึ้นบ่ได้ ขุดออกก่อน ดินทรายเพิ่นกวาดออกแล้วทางนี้เพิ่นสูงกว่าทางนั้นบ่ได้ สิขุดได้อยู่บ่จกเนาะ เอาทางข้าง
แม่เทแล้วบัดนี้ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะกะสบายดีสบายดีพี่น้อง
ถ้ามันโน่นนี่มันสิกองบ่ได้พี่น้อง
เบิดสุ คนเด้อปลาลุงเลยเนาะมาพบมาพ่อ
ต้องให้มันเพียงกัน
กับบ่าวพามีสบายดีไอเทลสบายดีล่ะคำแพง เอ้ยตาเอ มื้อนี้มาซอยแม่จอยอีกแล้วแม่สบายดีเด้อแม่เด้อ
โดยสบายดี
โดยพากันเฮ็ดบันไดพี่น้องเอ้ยกับเบอร์แลก่อน พากันเฮ็ดบันได เตรียมขึ้นพี่น้องเอ้ย แน่ตกแล้วเทแล้วบาด ข้างเกดี
นั่งอยู่หันเลยลูกนั่งอยู่หันเลยบักละ
แน่ แน่งานเข่าแล้วอันนี้มันไม่ได้ได้อันนี้นะครับ
ฮะ
ตกบาทหนึ่งก็ไม่ได้เลยแหละ
ตกวันหนึ่งเลยนอกแล้วมาขาตั้งกล้องเจ้านะ อันว่าคือของข่อยได้ เอาเห็ดไม้กันนั่นกันโจรก็ได้ของข่อย นั่งเลยลูกสิลงมานั่งอยู่ลุ่มพุ่นเด้อ ลงมาค่ะ นั่งอยู่ห่มพุ่นด้าพุ่นมาถือไป ลงไปห่มพุ่นเด้อ เอามาใกล้ชาติทาจอยได้ ต้องใหญ่ก็วะ ห่มมันแดด กล้องเฮามันสิโดนออก ง่ายบนตั้งกล้องไหม
อาตีเบิ่งให้อ้ายเด้อนางเด้อ มาตั้งกล้องไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยบาทนี่ น่ะมาพาน้องมาหลินลูกพี่มานั่งหลินคนอื่นไป
กินกับพี่น้องเอ้ย
น่ะผู้ไปหลินอยู่พูนะ
ไปห่มไปลูก
พาน้องไปหลินไปเอาตังไปหลินไปละ
เป็นดินแก่นป่ะนี่
ไปห่มกว้างพอ
สบายดีพี่น้องอีกครั้งเด้อพี่น้องเอ้ย
โดยสบายดีเด้อพี่น้อง
โดยสบายดี คุดเขียดบ่นี่
เขียดให้แม่จอยพี่น้องเอ้ย
โอ้ยเขียดทรายได้มาส้น
ตัวนี้เอาออกได้ตัวนี้เนาะเลย
ฮะ
มันเจ้าส่วนไปหุ่นเลยเนาะ
เพื่อลงมานี่ ให้มันเทียงกันหั่นนะ
ไม่จอยย่อบออกมาบ่มีล่อเนาะล่อตีนเดียว
เพื่อลงมาลุ่มที่วางมันต่ำ เทเข้าไปแล้ว แต่กี้มันเป็นนูนผักนี่เสร็จแล้วมันขุดลงเลยกะ
ปลูนี่หมด
พากันเอามาเรียนใส่เห็ดสกก้อน
ยาคอน
ต่อไปกับผักลงมาอีก เห็ดต่อกับพี่น้องวันนี้
กันได้
คนมาให้ก่อน
โอแตง ถ้าเขาได้หมวกมาเลยได้ป่ะเนี่ยเลย
ขันใดมีหมดอีกแล้วจ้า
เออค่ะนี่ให้ดีกว่าบุมี่ได้หมวกนี่นะ
เออ
เราไม่ได้หมวกข่อย
เอาไปเอาของน้องตีมา
มันก็ได้หมวกอยู่เด้อ
เอามาใส่ไม่ใจจ่อยค่ะจะมีกัน
เอามาใส่เด้อหมวกเด้อ
ເອົາ ຕົວກ້ອນບັກໃຫຍ່ນີ້ເດ້
ເອົ້າ
ຢ່າມາໃກ້ ຢ່າມາໃກ້
ຢ່າມາໃກ້ ຢ່າມາໃກ້ ຢ່າມາໃກ້
ເກີດຫຍັງ ເປັນຫຍັງ?
ໂອ້ຍ ດິນບລັອກທັບແລ້ວ.
ເອົ້າ ເປັນແນວໃດບາດນີ້?
ເດ້ ລຸ້ນໄດ້
ປ້າ ເຈັບແຮງບໍ່? ແດດຊ້ຳບາດນີ້.
ຍັງບັດຢູ່ ຈັກໜ້ອຍນັ່ງ ຈັກໜ້ອຍຈັກ
ເອົ້າ ບາດນີ້
ວ້າຍ
ຕີນຈົນຈັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ເຂົ້າຮົ່ມ ເຂົ້າຮົ່ມ ອາດ້າ ພາແມ່ເຖົ້າເຂົ້າຮົ່ມລູກ.
ໂອ້ຍ
ໄດ້ບໍ່?
ມັນລຸກກໍບໍ່ໄດ້ຊ້ຳນີ້ ນັ່ງຢູ່ນີ້ກ່ອນ.
ເອົ້າ
ແມ່ນັ່ງຢູ່ນີ້ກ່ອນ.
ນັ່ງຊະເມື່ອຍບໍ່? ໃຫ້ມັນວາຍຊະໜ້ອຍ ວາຍຈັກໜ້ອຍຈັ່ງລຸກ.
ອ້າຍ ແບບວ່າມຶນໄປເລີຍ.
ມັນບໍ່ໄດ້ເຈັບ ມັນມຶນ.
ມັນມຶນເນຍ ມັນສອງສາມກ້ອນ ຜູ້ຕົກມາທັບລາວບາດດຽວ.
ອ້າຍ ເບິ່ງ ເບິ່ງ ພະຍາຍາມລຸກກ່ອນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ
ເອົາແມ່ເຖົ້າໃນເລືອອີຫຼະ.
ໂອ້ຍ
ໂອ້ຍເນາະ.
ໂອ້ຍ
ເອົາເຂົ້າຮົ່ມກ່ອນ ເອົາເຂົ້າຮົ່ມ.
ມາເປົ່າອີແມ່ລູກ.
ຫາແມ່ຈ້ອຍເຈັບ ຫາເປົ່າແມ່ຈ້ອຍນະໄວ້ ຫຳ ຫາແມ່ຈ້ອຍເຈັບເລີຍຫາ.
ເປົ່າໄວ້ ເປົ່າໄວ້.
ໂອ້ຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເກີດເລື່ອງໄມ່ຄາດຄິດກັບແມ່ຈ້ອຍ.
ໂອ້ຍ
ເອົາເມື່ອຍກ່ອນ ເອົາເມື່ອຍກ່ອນກໍໄດ້.
ດຽວຊິເຮົາເຮັດກໍໄດ້ດອກ ກໍແລມ
ລູດມາແຕ່ເທິງເລີຍ. ໂອ້ ລົບ 6 ບາດນີ້. ເອົາຕົວທີໜຶ່ງວິດ ເອົາຕົວທີສອງກຳລັງວິດ ຕົວທີສາມກໍຕົກລົງນ້ຳ. ໂອ້ຍ ເຈັບແຫຼະລູກ ຄາດຊິເຈັບເນາະ. ພັນ ພັນຫຍັງເດ້ ຄາດເຈັບ.
ເຈັບແລ້ວ
ເປົ່າ ເປົ່າ ເປົ່າ.
ຈ້ອຍເຈັບແລ້ວລະ ເຈັບ ເຈັບ.
ອັນນີ້ເຮົາວ່າໃສ່ອີກແຖວໜຶ່ງນີ້ກໍເຕັມ.
ໂອ້ ດີແລ້ວ ດີແລ້ວ ໂອ້ຍ ດີ ເປົ່າກໍເປັນບາດນີ້. ໂອ້ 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 ດີແລ້ວ ຫຼານເປົ່າໃຫ້ດີແລ້ວ. ປານມືກະຈາກກະຕູດກະຕິດບາດ
ແດດເນາະ.
ເຈັບແລ້ວລູກ ເຈັບ ເຈັບແຮງ.
ไปไปซักยาก่อน
มาได้แต่ง
เก็บยาหนาว ก็ได้อยากกินข้าวไปเอาปลาทูมากับที่ข้าวกับถ้วยแก้วแม่เด้อ เอามาไว้ให้แม่กิน เออเจ้าแม่ก็ได้ แซ่บออกมาแซ่บเด้
แดด
บ่นะสิแล้วนะ
แงมหน้า
บวมเลยเนาะ
พุดมันเพียงแล้วก็เรียนสบาย
แต่แบบนี้เราก็เห็นโรงงานดินบล็อกแบบนี้นะ
ฮะ
จะไปซีได้
ตีไปเทละสองสองสองเนาะ
สอง ก็เคยเห็นอยู่ดินบล็อกกันเลย
บ่ให้ค่อยตีดินบล็อกคุณ เอาล่างมันตีเอาได้บริเวณเขตเครื่องจักรใด
บ่
มีรางเก่ามันดิ โกยโกย หินทรายโกยปูนนี่แหละแล้วกัน ใช้ล่างมันแล้วก็ไม้ตีเปิกเปิกเปิกให้มันแน่นๆย่อไปท้อก่อน อัดอันนั้นอันมันก็ทั้งข้างมันออกสองข้าง
นะ
คอยถอดออก ถอดแห้งกระแตก
บวมมันกันยางบ่ได้แล้ว ถึกเส้นเด้อ
มีอยู่รางเก่ามัน ซื้อดินทรายมาตีไว้เห็ด อ่างเลี้ยงปูเลี้ยงปลาก็ได้
ไปปลูกผักนี่คือสิผักเนาะ
เนาะ
ผักบัวแดงจ้ะวะ
โอ้
หักอะไร
โอ้ภาษาเวียด
แบบสมมติพื้นที่เฮาแบบสมมติเจ้าลาด ปูนเบิดเนาะแถวเฮือนเจ้าจะปลูกผักเจ้าก็ เอาอันนี้ไป ใส่แล้วก็เอาดินใส่
บ่ได้เอาไม้ตอกข้างมันบ่
บ่แล้ว ตั้งซบเสร็จกันมันก็อยู่เองนะ บอกมันบ่ได้ยาก
โอ้ย มันฮ้อนมัน
อันเดียวก็พอแหละ ปล่อยให้ตัวน้อยนี่เอาอันเดียว
แห้งโอกลงบัก
ตัวน้อยอันเดียวพอ
แห้งเบาบาง
ยังบ่บางอยู่
เบิ่งข้าวนี้
ว่ายังงอเทวนี่
อ่ะ เอาไปไว้มองเก้าลูก
เริ่มแล้วงามแล้ว
ไป
ยังจะอันค่ะ
คือเอาขึ้นอยู่บ่แดงมันยังสูงบ่เลยตัวนี้
พอดีแล้ว
มันดูขนนะเนาะ
พอดีแล้วสำนัน
ก็ได้ยากขึ้นเพราะอะไร ได้ ก็หักเลยดิ
เห็นดูกล่องเพิ่น
ตัวพี่น้องเลย เบิ่งไปเบิ่งใกล้ๆก่อน ขันได พี่น้องเอ้ย สามขั้น <laughs> งามอยู่เด้ พอได้ขึ้นพี่น้องเอ้ย ย่างขึ้นดูฮะ
ได้ไม่ถูกก็หนึ่ง
เตอ
ได้แล้ว
<laughs> เสียวขึ้นอีกบ่
อย่าคือเจ๊ลงมาแต่ยนต์แม่
เฮ้อคักกินได้พี่น้องเอ้ยคันใด ฉุกเฉินเห็นเราเองพี่น้อง พอได้ย่างขึ้นพี่น้องเอ้ย
ก้อนหยังนี่ก้อนเสาบ่นี่
<laughs>
ก้อนค่ำบ่นี่ ก้อนเสาบ่เอา
อันนี้เขาบอกฮุบขี้ดินเขาหยัดใส่ทั้งพื้นมัน หักได้แล้วแหละพี่น้องย่างขึ้นตรงกลาง คันอยากได้อีกห้าคันกะต่อมาอีก <laughs>
สามพอดีงาม
ตามความเศร้า
อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
งามเลยดิ
แดดอลีพี่น้องเอ้ย
โอ้ให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆก่อนคันใดเฮือนไม่จอย
คันไดพี่น้องคันไดแตงเฮือนไม่จอย
เออ
พี่มือเป่าพามีกับเอือแหลม
นี่ให้พี่น้องเอ้ย
คันไดแตง
สามคัน เออตัวพี่น้องคันใด
คักอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
ไปดีกว่าเฮาบ่มีแนวเหยียบขึ้นเนาะพี่น้อง
ดีกว่าบ่มีแนวเหยียบ
ดีกว่าย่างขึ้นดีกว่าใส่ก้อนหนึ่งสองก้อนผลบ่งามพี่น้องเรียนเอาแนวนี้เลย ขุดแปลงมันเพียงแล้วก็มาเรียนดินบล็อกใส่พี่น้องเอ้ย โอ้ตัวตะกี้มันโนนทางนะ
แดดขณะพี่น้องเอ้ยช่วง
เที่ยงแล้วบ่จักนี่
เที่ยง 12 โมง
เออพี่น้องเอ้ย
เกิดเรื่องบ่คาดคิดจะไม่จอยพี่น้องเมือง
แม่จ้อยก็เจ็บพี่น้องเอ้ยดินบล็อกทับขา คนแล้วเห็นแล้วเลยพี่น้องบันไดก็ได้
พี่น้องเอ้ย
เออเจ็บบ่ลูก
เจ็บ
จ้อยเจ็บบ่
ถึกเส้นมันเลยเข่งสิบาดเลย
ไอ้เทวก็อยากเฮ็ดซอยให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นเฮ็ดพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยขาดสิเจ็บเนาะ
โอ้ย
ทายาบ่
ทานอันยังเกาะน้ำมันเหลืองๆ
น้ำมันเยืองบ่น้ำมันเยืองบ่
เจ็บแล้วบาดนี่ เบิ่งในร้านก็มาเฝ้าอยู่พี่น้องเอ้ย
ไม่ยังน้ำมันเหลืองๆ
โอ้ยแบบเขาใส่เส้นใส่เอ็นผู้เฒ่านะ
โอ้
น้ำมันนวดน้ำมันมวย
โดย เอาบันไดแล้วเลยหายห่วงพี่น้องเอ้ยบาดนี่
พอได้ย่างขึ้นเนาะพอน้องไอด้าขึ้นสบาย
แม่นแม่น เอาสิได้ขอจบคลิปเนอะแลมเนาะ
โดย น้ำมันเยืองให้มันจ่อยท่าพี่น้องเลย ซื้อมาแต่ห้องหมอไว้ท่าให้ไอเทวยามเพิ่นล้มพี่น้องเลย
โอ้เท่าไรอันนี้นะ
กลับเท่าใดเนาะ ลืมเลยพี่น้องแต่กี้มันก็เป็นเต็มๆแล้ว
กับยาง
โอ้เลยเนี่ย
มันสิดีอัน ดีซ้ำดีแมงขี้เข็บแมงงอดตอดแน่ดี
โอ้
เฮาล้มเฮาหยังแล้วมันไข่มันซ้ำมาเลย
เอาไว้หาว่าล่ะ
โอ้ ไม่จอยก็ได้
อีหลา
สายแลมน้อยก็สิได้ขอจบคลิปกันเด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆที่มาให้กำลังใจสายแลมน้อยเนาะขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮงเฮงๆรวยๆเด้อพี่น้อง สิลาไปก่อนแหละคลิปนี้สบายดีเด้อแม่จอยเด้อ
โดยสบายด
สาวไวๆสบายดีล่ะ
ี สบายดี